กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Cabal มาอยู่กับผมนะฮะช่อง Black-nine นะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับในการฟาร์มนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเองนะครับไม่ทราบนะจุดนี้ เวลาเราตี monster ตัง drop ด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าเราตี monster นะครับหนึ่งชั่วโมงเราตีได้กี่ตัวนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะปล่อย bot สูงสุดเลยของผมนะทีก็หนึ่งวันนะครับปล่อยหนึ่งวันเต็มๆนะครับผมเล่นในมือถือนะฮะทั้งหมดสองเครื่องนะอีกเครื่องนึงก็เป็นปล่อย bot อีกที่หนึ่งนะครับแต่ละที่นะครับผมปล่อยไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็น ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะฟาร์มกันที่หนึ่งเลยนะฮะฟอรูน่านะครับตรงแถบมือยาวข้างล่างทั้งหมดสองเลยนะครับ Underground นะครับฟาร์มได้ทั้ง map เลยสามเลยอีกที่หนึ่งนะครับต้องเลเวลสูงนิดนึงไปปล่อยที่ยุงคือใน map Mutant Forest นะฮะแต่อีกตัวเนี้ยผมนะครับยังไม่เลเวลสูงก็เลยไม่ได้ปล่อยที่นั่นอีกตัวนึงเนี่ยผมเอา ไอ ดี หลักนะครับไปปล่อยที่นั่นนะครับก็คือตรงยุงนั่นเองนะฮะเพราะยุงเนี่ยตายง่ายสุดแล้วนะครับแล้วดอกของฟาร์มนะครับของ craft ดันต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะดีไม่ว่าจะเป็น rune นะครับว่าอะไรต่างๆเนี่ย drop ดีมากนะครับเรามาพูดถึงนะครับอุปกรณ์สวมใส่ในการฟาร์มกันอุปกรณ์สวมใส่ในการฟาร์มของผมมีอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับจะใส่ชุดหลักชุดเดียวใช่ไหมถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับฟาร์มที่ฟอรูน่าหรือ Underground เนี่ยคุณผู้ชมต้องใส่ชุดแบบนี้ครับเพราะว่าเราเลเวลสูงแล้วยิง monster สองสาม ทีก็ตายบางคนตีทีเดียวตายนะครับเรามาใส่ชุดนี้ครับหนึ่งเลยตรงหูนะครับใส่ drop ตังกำไลใส่ drop ตังผมใส่แค่ระดับพื้นฐานนะครับแค่พื้นฐานเท่านั้นสร้อยผมใส่เป็นสร้อยแวนครับเอาไว้ดูดเลือดนะดูดเลือดแล้วก็ เอ็ม พี อันนี้นะครับผมใส่แบบนี้หัวเป็นเซต drop ตังเหมือนกันนะครับไม่เน้นไม่เน้นอะไรเลยนะครับใส่แต่ drop ตังเพราะว่าเรายิงแค่ทีหรือว่าสองทีก็ตายแล้วอาวุธ drop ตังเหมือนกันเสื้อ drop ตังสามสิบนะครับรองเท้า drop ตังสามสิบส่วนมือเนี่ยผมยังหาใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละครเนี้ยเลเวลต่ำเกินไปนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าเซต drop ตังเนี่ยมันขายได้คุณผู้ชมได้มาเนี่ยอย่าเอาไปทิ้งนะครับหรือว่าย่อยนะครับลองเอามาตั้งขายดูนะครับบางทีขายได้เป็น M สอง M เลยนะคุณผู้ชมอย่างเช่นชุดเลเวลสูงๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเอาไว้ใส่ในการตี monster ที่มันเป็นยุงหรือว่าเป็นอะไรต่างๆเนี่ยลองเลือกเอามาขายดูได้นะครับเซต drop ตังของผมก็เป็นแบบนี้ครับผมอ่าดูกันนะครับทุกอย่างนะครับจะเป็น drop ตังเพราะว่า drop ตังนะครับทีหนึ่งใน Underground บางทีก็ drop ห้าร้อย หนึ่งชั่วโมงหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณผู้ชมคำนวณเอาแล้วกันนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยตี monster ได้กี่ตัวผมปล่อย bot นะครับตี monster หนึ่งวันได้เกือบเกือบ เจ็ดถึงแปด เอ็ม แล้วยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับที่ drop มาด้วยสร้อยพวกนี้ครับผมเอาไปย่อยนะครับแล้วเอาไปขายได้อันนี้ผมปล่อยที่มือยาวนะครับนี่พวกนี้ก็ขายได้อีกนะครับดูอันนี้ก็ขายได้นะครับทุกอย่างนะครับในการฟาร์มเนี่ยเราขายได้หมดแต่ที่ผมจะแนะนำเสริมนั่นก็คืออุปกรณ์สวมใส่นั่นเองเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อีกตัวละครนะครับที่ผมเอาไปปล่อยฟาร์มใน map ยุงกันเวลาผมลงดันว่าอะไรเนี่ยได้ drop ตังค์นะครับผมก็จะเอามาขายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมเอาไปปล่อยยุงเรามาดูกันว่าปล่อยแล้วนะครับได้อะไรบ้างอันนี้คืออุปกรณ์เดี๋ยวจัดก่อนอันนี้คืออุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับที่ผมปล่อยทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่ปล่อยที่ยุงหนึ่งเลยนะฮะได้นี้มาพวกอุปกรณ์ในการ craft นะครับดันต่างๆเห็นไหมครับคุณผู้ชมอันนี้ปล่อยผมปล่อยหนึ่งวันนะครับแล้วสร้อยพวกนี้เอาไปย่อยได้นะครับคุณผู้ชมบางอันก็เอาไปขายในร้านได้ก็คืออันนี้ขายได้อันนี้เอาไปย่อยนะครับย่อยย่อยส่วนกำไร drop ตังนะครับแบบนี้เอาไปขายที่ร้านได้นะครับหลายแสนอยู่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเซ็ต drop ตังเนี่ยต้องใส่ผมเองก็ใส่นะครับในการฟาร์มเหมือนกันพวกนี้นะครับเอาไปย่อยทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เอาไปขายอันนี้ย่อยอันนี้เอาไปขายครับคุณผู้ชมอันนี้เอาไว้ทำยาเกตนะครับก็คือยานี้นั่นเองกำไรอันนี้เอาไปย่อยส่วนกำไรเสกนะครับกับกำไร fighter เอาไปขายอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทำไมกำไรเสกอ้าวขายได้ด้วยนี่นะครับเซ็ต drop ตังนะครับขายได้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะอย่าลืมเอามาขายกันนะครับคุณผู้ชมเซ็ต drop ตังนะครับขายได้แต่ขายช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวผมรับก่อนโอเคทำไมกำไรเสกนะครับต้องเอามาขายเอามาขายเพราะว่ามีคน craft อยู่นะครับมีคน craft แหวนแหวนเสกแหวน fighter อยู่นะครับเอามาขายได้นะครับคุณผู้ชมนะส่วนอันนี้เอาไปย่อยย่อยทิ้งเลยครับพวกนี้ก็เอาไปย่อย fighter นี่ขายนะครับคุณผู้ชมขายอยู่ที่หกแสนตั้งหกแสนเลยนะทำไมถึงตั้งหกแสนนะครับเพราะว่ามีคนเอาไป craft อยู่นะครับหกแสนขายออกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็เอามาตั้งขายนะครับหลายรอบแล้วส่วนพวกนี้นะครับผมที่เป็นดูดเลือดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยย่อยครับผมย่อยทิ้งเลยอันนี้นะครับกองนึงอย่างแพงนะครับคุณผู้ชมอันนี้แค่ยี่สิบอันนะครับอยู่ที่ สาม เอ็ม ขายได้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะทุกอย่างขายได้หมดนะฮะ อันนี้ขายได้แล้วรับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมอันนี้ผมตั้งไป ห้า เอ็ม ยังมีคนกดด้วยนะฮะผมตั้งนานแล้วนะเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้ามาดูนะครับวันกว่าๆนะเพราะว่าผมปล่อยบอทยาวเลย เห็นไหมครับผมขายเป็นเซต drop ตังนะครับขายออกได้นะฮะส่วนเซตแอมธรรมดาเนี่ยขายไม่ได้นะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆครับผมวิธีหาตังเสริมนะครับเพราะว่าเราฟาร์มอยู่แล้วนะฮะใส่ชุดเซต drop ตังไปอีกก็จะได้เงินเพิ่มไปอีกนะครับคุณผู้ชมลองคำนวณดูว่าละวันหนึ่งเนี่ยเราปล่อยกี่ชั่วโมงต่ำๆนะครับปล่อย ห้าถึงสิบ ชั่วโมงกันอยู่แล้วแล้วเราตี monster กันกี่ตัวตัวหนึ่งนะครับ drop เงิน สามร้อยถึงห้าร้อย นะครับต่อตัวถ้าเกิดใส่เซต drop ตังไปแล้วอาจจะ drop เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่ามอนเลเวลสูงก็จะยิ่ง drop เงินสูงขึ้นผมปล่อยตัวนักธนูนะครับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็จะปิดหรือไม่ก็สิบสองชั่วโมงเวลาปล่อยทีก็จะได้เงิน สิ M นะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ อย่างน้อยก็เอามาเป็นค่ามานาก็ได้ครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันได้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนนะฮะรบกวนแชร์กันสักนิดหนึ่งหรือว่ากดไลค์กันสักนิดหนึ่งนะครับจะขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ